ได้
แหลมเลย
<laughs> แหลมเลย อ่ะ นี่กำลังกลับขึ้นมากัน
นานนานไม่ได้
เอ้า <laughs> นี่ถอยหลัง เนี่ย กำลังขึ้นไปเตรียมตัวนะ นี่อาขวัญก็กำลังขึ้น
กลัวชนเด็ก
อ๋อ พร้อมยัง พร้อมยัง มาเลย วิดีโออ่ะพร้อมตั้งนานแล้ว <laughs> โอ้
ท่ามันตั้งแต่ข้างบนแล้วเหมือนจะไม่รอดมันเอียงเอียง
อ่ะ คนต่อไปแล้วกัน วุฒแก้ตัวหน่อยแล้ว อ่ะ เอ็มมาก่อน อาวุธมาก่อน อ่ะ <laughs> ตาเกือบได้แล้ว อ๋อ เอาขวัญรีบหลบ
โหลงเมื่อกี้เจ็บมากเลยอะ แรงกระแทกแอกเลย
อาวุธมา อืม เย้ <laughs> หยุดได้แล้ว
คิดดูนะกว่าจะขึ้นไปถึงอีกอะ
<laughs> ดี อ่ะ เอ็มมา เอ็มมา อ่ะ เอ็มกับเพื่อนเขากับคริส อ่ะ คริสลงก่อนอีก อ่ะ โอ๊บ <laughs> คริส what's wrong <laughs> โอ้ย ไอ้หนูน้อยมาแล้ว เก่งมากเลย ชอบ ตัวเล็กนิดเดียว เล็กกว่าพี่เฟิร์นอีก อืม ดูดิ หืม เก่งสุดๆ อ่า มาแล้ว เอ็ม อู้ เย้ <laughs> หยุดได้ อาหารมา น่าสุดยอด อ่า คริส ว้าว อ่า <laughs> อ้าว
พี่เสร็จอะ
เอาบรรยายแล้วไม่เห็นเพื่อไม่เห็นคริสเลย
โอ้
มันหมอกลงตอนนี้ค่ะ
ซัน
คริส
คริส
show hand please show your hand please
Show your hand please. Hey I saw I saw video โอ้สรุป I saw してはい
Hi อ่าคริสมาแล้วจริงๆ
はい
เมื่อกี้เราจะเห็นภูเขาล้อมรอบ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไร
おすごいな今は何もいない
นะ
見えないตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยแค่
何も見えないไปพี่ลงกัน
โอ้ ไป
ลงไปเถอะ
แล้วเราจะไปชนใครไหมอะ
เอ็ม
ไม่ชนไม่มีคนหรอก
จริงเหรอ มีเด็กนั่งอยู่ตรงนั้นคนหนึ่ง
เด็กนะ
โอ้ยหิมะลงอีก
ไปไปไปงั้นไปคนเดียว
โอ๊ยไปไป
อ่ะอ่ะเร็วเร็วเร็ว
ไป ไป
อ่ะสองคนนี้จะลงอ่ะหิมะลงแล้ว ต้องเก็บกล้องแล้วเร็วเร็ว
แล้วพี่จะนั่งไงนั่งได้ปะเนี่ย
อย่างนี้ได้ปะ
เอาขายืดไปค่อมค่อม
อ้อมไป
อ่าอ่า
เข้ายังไง
ค่อมพึกอ่ะ
มันเต็มมาพี่อ้อย
เต็ม
ทำไมเดี๋ยวก่อนต้องนั่ง
เออเออนั่นแหละ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วแล้วพี่
อีกข้างนึงแล้ว
อีกขา
ข้างด้วยอ่ะ
ได้ยัง
โอเค
เดี๋ยวก่อน
เอาไปเร็ว
ทำไงไปถีบเลยดิ
อ้าว ฮะอ่ะเดี๋ยวขอขออนุญาตถีบนะ
ครับพี่ถีบไปทางนู้นนะระวังคนข้างหน้า
เอาพี่จะถีบไป
ถีบไปทางถีบไปทางซ้ายครับ
อันไหน ถีบ
ถีบไม่ไหวนะ
ไปทางซ้ายเหรอ
คน
ทางโน้นเหรอเอา
คนนั้นไปอ่ะอย่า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 คนคนคน
ไหนมีคนมีคน
ถีบไปทางนี้ครับ
เออไป
อย่าไม่
สัตว์โอ้ยเอาอยู่หยุดแล้ว เอาขาหยุดแล้ว เอาขาหยุด เอาขาหยุด
ลงตอบเลย
เอาขาหยุด เอาขาออกมาหยุด อยู่ไหนเราไม่รู้อ่ะ อยู่ไหนวะเออ นู่นนู่นนู่นตรงนู้นแม่มองไม่เห็นอ่ะ อ่ะ เดี๋ยววุฒลงไปแล้ว อ่ะหิมะตกอีก โอ้ย อ่ะนะ